สวัสดีครับ ท่านใดที่หาที่พักห้องพักโรงแรมรีสอร์ทนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ ผมแนะนำเส้นทางนะครับ เข้า จักรพรรดิบุรีรีสอร์ทนะครับ อยู่ข้างเซเว่นนะครับ เลยแยกคลองโพนะครับบายพาส ที่จะไป จังหวัดจะไป ประวัติ จังหวัดตากนะครับ แล้วก็จะไปจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เลี้ยวซ้ายออกจากเมืองมาจะไปจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ จักรพรรดิบุรีรีสอร์ทนะครับ เลยแยกคลองโพมาประมาณ 500 เมตรนะครับ ก็จะเห็นป้ายเคียงเซเว่นนะครับ หน้าหมู่บ้านธานีนครนะครับ ป้ายทางเข้า นี่นะครับ ป้ายทางเข้าอยู่หน้าเซเว่นนะครับ เดี๋ยววนให้ดูชัดๆอีกรอบนะครับ อันนี้คือป้ายทางเข้านะครับ ทางเข้านะครับ ทีนี้พอถึงเซเว่นเนี่ยจะเข้าได้หลายทาง นะครับ ก็ ป้ายเนี่ยครับ หน้าหมู่บ้านธานีนครเซเว่นนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เข้ามาเลย จะไป อำเภอคีรีมาศกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา ผ่านหน้าเซเว่นมานะครับ แล้วก็เลี้ยว ซ้ายมือ นะครับ เลี้ยวซ้ายมือก็เข้ามาประมาณสัก ไม่ถึง1กิโลนะครับ เข้ามาประมาณสัก800 เมตรนะครับ จะอยู่ ซอยด้านข้างหมู่บ้านธานีนครนะครับ เส้นทางหาง่ายครับไม่ยาก เข้ามาปุ๊บเจอทางโค้งก็จะเจอป้าย จักรพรรดิบุรีรีสอร์ทที่มีรูปลักษณ์ของพ่อขุนนั่นนะครับ แล้วก็จะมีลูกศรชี้ไปซ้ายมืออย่างชัดเจนนะครับ ถ้าใครมาตอนกลางคืนก็ เข้ามา อาจจะดูเหมือนลึกนิดนึงนะครับ แต่จริงๆก็คือประมาณไม่เกิน 700-800 เมตรนะครับ ก็จะมีหมู่บ้าน พีรยาเลยไปนิดนึงนะครับ เลยไปนิดนึงก็จะเจอ ทางเข้า นี่เลยครับ ทางเข้ารีสอร์ทนะครับ จักรพรรดิบุรีรีสอร์ทนะครับเริ่มต้นที่ราคาเริ่มต้นที่330 บาทพร้อมอาหารเช้านะครับ ก็จะมี ให้เลือกหลายเรทราคา มีบ้านเป็นหลังๆเนี่ยนะครับ บ้านเรือนไทยเป็นหลังๆ แล้วก็ มีบ้านใหญ่นะครับ แล้วก็มี ทาวน์โฮมคล้ายๆทาวน์โฮม นะครับนอนได้3คน พอมาถึงก็นี่คือจุดเช็คอิน front นะครับหน้า front นี่ ตอนกลางคืนก็จะสวยงามนะครับ ก็เข้าติดต่อสถานที่ติดต่อ โรงแรม รีสอร์ทห้องพักก็คือที่นี่นะครับจักรพรรดิบุรีรีสอร์ทนะครับ ก็ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับใครมาเที่ยวจังหวัดสุโขทัยนะครับ แล้วก็หาที่พักไม่ได้ก็ เรียนเชิญนะครับ จักรพรรดิบุรีรีสอร์ทสุโขทัยนะครับ อยู่ออกนอกตัวเมืองมาทาง แยกคลองโพนะครับทางทิศตะวันตกนะครับ ที่จะไป อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยไปตากแล้วก็ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป กำแพงเพชรนะครับ ก็กราบเรียนเชิญนะครับขอบพระคุณครับ ก็ขอยุติแนะนำการแนะนำเส้นทางนะครับ สวัสดีครับ